สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน
ได้เวลามาสนุกกับครูมิ้ม
และครูก้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้สระในภาษาไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
เด็กๆรู้ไหมสระของไทยมีอยู่เท่าไร ลองนับดูได้รวมด้วยช่วยกัน มียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียงไง สระของไทยมีเสียงสั้นเสียงยาว เด็กๆรู้ไหมสระเสียงสั้นนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อันหนึ่งสองสามมา
สระอะสระอิสระอึ สระอุสระเอะสระแอะ สระโอสระอสระเอะสระเอียสระเอือสระอัว ลึลึอำไอไอเอาลึลึอำไอไอเอา
เด็กๆรู้ไหมสระเสียงยาวนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อันหนึ่งสองสามไป
สระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเออสระเอียสระเอือสระอัวลือลืออย่าลืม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 นะจ๊ะ
ครูก้อยคะ วันนี้เราจะไปเดินป่ากัน ครูก้อยคิดว่าเราจะเจออะไรบ้างคะ
เราก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็จะได้เจอป่าที่ร่มรื่นอีกด้วยนะคะ
โอ้ ครูก้อยคะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
เสียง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 เหมือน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 เสือเลยค่ะ
Hello. Hi.
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ครูก้อยคะ เราหนีเสือไปลงเรือกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวคุณมิ้ไม่ไปยังไม่ไปหรอก
ทำไมอะคะ
อุ้ยครูก้อยตกใจอยู่เลยตกใจกับเสืออยู่เลยค่ะ
งั้นพักตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะครูก้อย
ได้ค่ะ
หายตกใจหรือยังคะ
หายแล้วค่ะ เราหนีเสือมาเจอเรือเสือเรืออ่านออกเสียงสระเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูก้อย เสือเรือ ออกเสียงสระเอือ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้สระเอือกันค่ะ สระเอือเป็นสระประสมเสียงยาว ประกอบไปด้วยสระเอ สระอือ และตัวออ่างค่ะ
สระเอือเขียนไว้ข้างหน้า ข้างบน ข้างหลังตัวพยัญชนะต้น และยังคงรูปเดิม เมื่อมีตัวสะกดนะคะ
เรามาฝึกสะกดคำที่ประสมด้วยสระเอือกันนะคะ เช่นคำว่า เสือ สะกดว่า สอเอือเสือ
เรือ สะกดว่า รอเอือเรือ
เดี๋ยวเรามาดูคำที่ประสมด้วยสระเอือ แล้วมีตัวสะกดกันนะคะ เช่นคำว่า เชือก สะกดว่า ชอเอือกอเชือก
เห็นไหมคะ สระเอือ แม้มีตัวสะกดก็ยังคงรูปเดิมค่ะ คำที่ประสมด้วยสระเอือมีอยู่มากมายเลยนะคะ เช่น คำว่า เรือใบ
ผีเสื้อ
มะเขือ
เพื่อน
เรือนไทย
นางเงือก
เด็กๆคะสิ่งต่างๆรอบตัวที่ประสมด้วยสระเอือมีอยู่มากมายเลยนะคะ
เด็กๆลองไปฝึกอ่าน ฝึกทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนสระเอือกันดูนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอใช้ขีดแทนพยัญชนะต้นค่ะ เริ่มเลยนะคะ ล้อรถ จรวดขึ้น กบกระโดดไปข้างหน้า กบกระโดดไปข้างหลัง น้ำไหลลงมา น้ำไหลลงมา ล้อเกวียน น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น กบกระโดด เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสระเอือจากเพลงกันนะคะ
มิวสิกหน่อยค่ะ
ฝากหลายคำให้น้องเรียนรู้ไว้มีคำมากมายที่มีสระเอือ เปิดรับคำเหล่านี้ในใจเป็นไปได้ไหมอย่ามัวรีรอ จะท่องจำคำว่าเรือเสือเจือเพียงแค่ครูสั่งมาขยันละไม่ท้อ ไม่ท้อ นะเจ้า
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
ฝากหลายคำให้น้องเรียนรู้ไว้มีคำมากมายที่มีสระเอือ เปิดรับคำเหล่านี้ในใจเป็นไปได้ไหมยมมัวรีรอ จะท่องจำคำว่าเรือเสือเจือเพียงแค่ครูสั่งมาขยันละไม่ท้อ ไม่ท้อ นะเจ้า
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไป ครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย